สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับปามารินนะครับผม วันนี้ครับผมมาพร้อมกับตัวหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จากแบรนด์ที่มีชื่อว่า Campfire Audio นั่นเองครับ แน่นอนครับว่าหลังจากที่ทำการเปิดตัวหูฟังไปนะครับ ก็ ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีทั้งในรุ่นที่เป็น Andromeda นะครับ 2020 นะครับ ตัว Solaris 2020 แล้วก็รวมถึงรุ่นใหม่อย่าง Ara ด้วยนะครับ มาถึงตอนนี้นะครับทางแบรนด์ Campfire เนี่ยก็ได้นำเอาหูฟังนะครับ รุ่นที่มีชื่อว่า Vega แล้วก็ Dorado นะครับ เอามาทำใหม่ในเวอร์ชั่น 2020 นี้นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านเองเนี่ยน่าจะเคยได้ยินได้ฟังเจ้ารุ่น Dorado แล้วก็ Vega กันมาบ้างแล้วนะครับ จากในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะต้องเซอร์ไพรส์กันอีกครั้งหนึ่งครับ เนื่องจากว่าปกติแล้วในรุ่น Vega ก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปตัวหนึ่งของแบรนด์เลยนะครับ โดยรุ่น Dorado เนี่ยอาจจะเป็นรุ่นรองลงมานะครับ แต่ว่าในปี 2020 นี้ครับ ต้องบอกว่าทาง Campfire เนี่ยเขาปรับเปลี่ยนครับ เอาในรุ่น Vega นะครับมาเป็นรุ่นรองนะครับ แล้วก็รุ่นสูงของเขาเนี่ยก็ใช้เป็นรุ่น Dorado แทนนั่นเองครับ เรียกได้ว่ามีความประหลาดใจอยู่นิดหน่อยนะครับสำหรับ 2 รุ่นนี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่ตัว demo นะครับเดินทางมาถึงเนี่ยนะครับก็ร้อนใจพอสมควรครับ เพราะว่าด้วยความที่ตัวหูฟังของทาง Campfire เองนะครับใน 2 รุ่นนี้เนี่ยมีความพิเศษมากๆนะครับ ก็รีบเอามาพูดถึงให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันทันทีครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงในเรื่องของสเปคบอดี้ต่างๆ ว่ามันมีความพิเศษยังไงนะครับ ขออนุญาตแจ้งราคาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับในรุ่น Vega 2020 นะครับ ราคาเปิดมาอยู่ที่ 35,900 บาทครับ ส่วนรุ่น Dorado 2020 นะครับ ราคาอยู่ที่ 43,900 บาทครับ เอาละครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูในรุ่นแรกก่อนเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นกันที่รุ่น Vega กันก่อนนะครับ เริ่มจากตัวรุ่นราคา 35,900 ก่อนเลยนะฮะ และที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับก็คือรุ่น Vega 2020 นะครับ ต้องบอกว่าลักษณะของตัวบอดี้เนี่ยนะครับยังเป็นลักษณะแบบทรงเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าตัววัสดุที่นำมาใช้นะครับจะมีความแตกต่างกันนะครับ โดยในปีนี้เนี่ยทางแบรนด์ Campfire เลือกใช้บอดี้แบบเซรามิกนะครับ แล้วก็มาในโทนสีขาวนะครับ ขาวแบบขาวสะอาดตาเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีความแตกต่างนะครับในเรื่องของดีไซน์จากหูฟังรุ่นอื่นๆของทางแบรนด์พอสมควรนะครับ ในส่วนของสเปคนะครับภายในเนี่ยต้องบอกว่า รุ่น Vega 2020 นี้นะครับมาพร้อมกับ driver นะครับแบบ Dynamic Driver จำนวน 1 ตัวนะครับขนาด 10 มิลลิเมตรนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็น driver ตัวเดียวที่ให้เสียงที่ตอบสนองในย่านความถี่ต่างๆเนี่ยถือว่าครอบคลุมมากๆนะครับซึ่งหลังจากที่ได้ทดลองฟังไปเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าทางแบรนด์ Campfire เนี่ยเขาไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับท่อนำเสียงนะครับในรุ่นนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นท่อนำเสียงแบบสแตนเลสนะครับซึ่งมีความเรียวพอสมควรนะครับส่วนตัวจุกที่เขาให้มาเนี่ยก็ยังคงเป็นจุกของ Final เช่นเดิมนะครับผมแล้วก็ขั้วสายก็ยังคงใช้เป็น MMCX นะครับที่ทางแบรนด์เนี่ยใช้เป็น copper นะครับผสมกับเบริเลียมนะครับที่ทำให้ตัว ขั้ว MMCX ของเขาเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานมากๆนั่นเองครับส่วนตัวสายนะครับก็เลือกใช้เป็นสาย Smoky List แบบเดิมนะครับซึ่งต้องบอกว่าก็ยังเป็นแจ็คมาตรฐาน 3.5 มิลลิเมตรอยู่เช่นเดิมนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากในรุ่นอื่นๆนะครับในส่วนของตัวสายด้วยความที่มันเป็นหูฟังแบบ Dynamic Driver นะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่ามันมีความ จะเรียกว่าขับยากก็ไม่เชิงครับคืออาจจะกินกำลังขับมากกว่าหูฟังที่ใช้ Balance Armature อยู่นิดหน่อยนะครับถ้าหากว่าใช้งานกับพวกสมาร์ทโฟนเนี่ยก็อาจจะต้องเร่งเสียงให้เยอะขึ้นกว่าปกติอีกนิดหนึ่งนะครับ 1-2 step เท่านั้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องของโทนเสียงกันบ้างครับตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ได้ฟังไปก็ต้องบอกว่ามันน่าสนใจมากๆนะครับด้วยความที่ทางแบรนด์ Campfire เองเนี่ยเขาก็ค่อนข้างเก่งกาจในเรื่องของการจูนเสียงด้วยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้เนี่ยใช้เป็น Dynamic 1 ตัวนะครับฉะนั้นเนี่ยเกิดคำถามครับสำหรับตัวผมเองนะผมต้องบอกว่าค่อนข้างกังวลนิดหน่อยนะครับในส่วนของย่านเสียงกลางแหลมนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยแบรนด์ Campfire Audio เองเนี่ยในเรื่องของย่านเสียงสูงเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดขายของเขาเหมือนกันนะครับแต่หลังจากที่ได้ทดลองฟังไปนะครับก็ต้องบอกว่ามีความ เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะครับด้วยความที่ย่านเสียงแหลมของเขาเนี่ยนะครับมันมาโทนที่แบบสว่างเปิดเผยแล้วก็เก็บ detail เล็กๆน้อยๆต่างๆได้ดีทีเดียวนะครับจะว่าไปก็แอบคล้าย Andromeda รุ่นก่อนหน้านี้อยู่เหมือนกันนะครับที่ให้ย่านเสียงแหลมที่ค่อนข้างเปิดแล้วก็มีจังหวะจะโคนที่รวดเร็วทีเดียวนะครับในส่วนของเสียงแหลมนะฮะ ทีนี้พูดถึงในโทนเสียงที่เป็นย่านเสียงต่ำบ้างดีกว่าครับตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็น Dynamic Driver นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยย่านเสียงต่ำของเขาเนี่ยสามารถตอบสนองได้ยอดเยี่ยมเช่นเคยครับด้วยความที่มี Impact นะครับมีแรงปะทะที่หนักหน่วงนะครับสามารถปะทะแล้วคืนตัวได้ค่อนข้างเร็วนะครับอาจจะไม่ได้แบบมาปุ๊บแล้วหายมาปุ๊บแล้วหายนะครับก็ยังมีในส่วนของเสียง ย่าน deep bass ให้เราได้ยินอยู่นะครับแล้วก็ส่วนของตัวเบสกับกระเดื่องเนี่ยก็ถือว่าสามารถแยกออกจากกันได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับในรุ่นนี้ แต่ว่าจะมีในเรื่องของเวทีเสียงแล้วกันครับ เวทีเสียงเนี่ยจะมีความเขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับสำหรับหูฟังในรุ่น Vega 2020 นี้นะครับ จะว่าแคบก็ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของการวางตำแหน่งชิ้นดนตรี แล้วก็ช่องไฟต่างๆเนี่ยถือว่ายังมาแก้โจทย์ในเรื่องของเวทีเสียงตรงนี้ได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับทำให้มันฟังแล้วมันไม่รู้สึกว่าเสียงมันชิดกันมากจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็ยังสามารถที่จะให้มิติแล้วก็ในเรื่องของการวางตำแหน่งต่างๆเนี่ยทำได้ดีเช่นเคยครับ ในส่วนของเสียงร้องนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเสียงร้องที่มีความเป็นธรรมชาติสูงมากๆนะครับ ด้วยความที่มันเป็น Dynamic Driver นี่แหละนะครับ มันจึงให้เสียงร้องที่ดูมีความอวบอิ่มนะครับ มีน้ำมีนวลแล้วก็มีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆนะครับ เวลาที่เราฟังเพลงที่มันเป็นเพลงที่มันเน้น vocal จ๋าๆ หรือว่าพวก audiophile ที่บันทึกเสียงในห้องอัดมาแล้วมันมีเสียงนักร้องเนี่ยที่มันสะท้อนกลับเข้ามานะครับ หรือพวกเสียง ambient ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเสียงร้องของ Vega เนี่ยเก็บ detail ตรงนี้ได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของเสียงร้องเนี่ยอาจจะอยู่ใกล้ตัวคนฟังนิดหน่อยนะครับ อาจจะไม่ได้แบบถอยห่างไปมากนัก หรือว่าไม่ได้พุ่งมาด้านหน้ามากจนเกินไปนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่สามารถฟังได้ต่อเนื่องเป็นเวลานานนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของแนวเพลงกันบ้างครับ เรียกได้ว่าเป็นหูฟังที่ฟังได้ค่อนข้าง overall ทีเดียวนะครับ แน่นอนว่าเพลงแนวที่เป็นอะคูสติกแจ๊สหรือว่าเป็นเพลง cover ต่างๆนะครับ ตรงนี้ถือว่าฟังได้อย่างยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับ ในส่วนของเพลงเร็วเนี่ยก็จะมีเพลงที่เป็นพวกเพลงป๊อปเพลงร็อกหรือว่าแนวที่เป็นเมทัลนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าตอบสนองได้ดีครับ ด้วยความที่ตัวเบสเขาค่อนข้าง Impact ดีนะครับ ให้เสียงฟาดกลองที่ตึงชัดหนักแน่นนะครับ แล้วก็ให้เสียงร้องที่มีพลังนะครับ ตรงนี้เวลาฟังแล้วเราจะรู้สึกได้ถึงความสนุกให้ speed ที่มันค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ถือว่าเป็นหูฟังที่ตอบสนองกับแนวเพลงต่างๆ ได้ค่อนข้างครอบคลุมมากๆครับ สรุปของตัวรุ่น Vega 2020 นี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหูฟังที่เป็น driver ตัวเดียวนะครับ ที่ให้แนวเสียงที่สามารถตอบโจทย์การฟังเพลงตลาด แล้วก็เพลง audiophile ได้อย่างครอบคลุมมากๆนะครับ ด้วยราคา 35,900 บาทนะครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงราคากลางๆแล้วกันครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยทีเดียวครับ เรามาต่อกันที่อีกรุ่นหนึ่งกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนของตัว Dorado 2020 นะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหูฟังที่มาพร้อมกับ driver นะครับจำนวน 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือเป็น 1 Dynamic Driver นะครับขนาด 10 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตามด้วย Balance Armature อีก 1 ตัวนะครับในการแยกแยะเสียงต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ดีไซน์ตัว Housing ออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับในส่วนของ Dorado ตัวนี้นะฮะในส่วนของตัว body ของ Dorado 2020 นี้นะครับก็ต้องบอกว่าทาง Campfire เองเนี่ยก็ยังใช้เป็นเซรามิกนะครับที่มีความหนาแน่นสูงนะครับแบบเดียวกับในรุ่น Vega เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเขาใช้เป็นรมดำนะครับแล้วก็เป็นแบบ High Gloss ด้วยนะครับที่เรียกได้ว่า มีความเงางามสวยงามมากๆนะครับตัวนี้แต่ว่าแน่นอนว่าก็จะมีรอยนิ้วมืออยู่บ้างนะครับเวลาที่เราไปจับโดนแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเป็นวัสดุแบบ High Gloss แบบนี้เนี่ยก็น่าจะหลงไหลกันได้ไม่ยากเลยครับในส่วนของท่อนำเสียงตัวนี้นะครับก็จะมีความแตกต่างจากในรุ่น Vega ครับเพราะว่าจะใช้เป็น brass นะครับหรือว่าทองเหลืองนั่นเองนะครับแน่นอนว่าด้วยความที่ท่อนำเสียงเขาเปลี่ยนเป็นทองเหลืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของย่านเสียงกลางแล้วก็ในเรื่องของย่านเสียงร้องเนี่ยจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษเลยครับตัวสายเนี่ยก็ยังเลือกใช้เป็นตัว Smoky List นะครับเหมือนกับในรุ่น Vega แล้วก็รุ่นอื่นๆของทางแบรนด์นะครับอาจจะยังไม่ได้ใช้เป็นในส่วนของ Super List นะครับก็ยังใช้เป็น Smoky อยู่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับคือตอนที่ได้ demo มาปุ๊บเนี่ยพอลองฟังแล้วก็รู้สึกเกิดความประทับใจพอสมควรสำหรับ Dorado 2020 ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยครับก็ต้องบอกตรงๆว่าเวทีเสียงของตัว Dorado เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้กว้างมากนะครับแต่ว่ากว้างกว่าเมื่อเทียบกับ Vega นะครับถือว่ามีพื้นที่ให้แสดงตัวตนได้มากขึ้นนะครับ image ของเสียงเนี่ยดู full body กว่าเยอะเลยนะครับย่านเสียงต่ำของเขานะครับให้เบสที่มีมวลนะครับหัวโน้ตคมนะครับให้แรงปะทะที่หนักแน่นนะครับแล้วก็คืนตัวได้ดีนะครับส่วนในย่านเสียงกลางนะครับต้องบอกว่าเป็นเสียงกลางที่มีความอิ่มฉ่ำพอสมควรนะครับด้วยความที่ท่อเสียงเนี่ยมันเป็น brass นะครับทำให้ย่านเสียงกลางเนี่ยนะครับมันมีความเนียนแล้วก็มีความ smooth ในตัวพอสมควรนะฮะเสียงร้องของเขาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามี image ที่เต็มมากๆนะครับลอยมาให้ได้ยินกันแบบชัดๆนะครับการเก็บรายละเอียดเสียงร้องเนี่ยถือว่าทำได้อย่างสุดยอดมากๆนะครับถือว่าเป็นเสียงร้องที่ฟังเพลงได้ค่อนข้างครบเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าเนี่ยก็ให้เสียงร้องที่หวานฉ่ำนะครับมีการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ดีนะครับส่วนตอนเอาไปฟังเพลงเร็วเนี่ยก็สามารถตอบสนองกับเพลงรวดเร็วได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับไม่ได้ดึงให้ speed มันช้าจนเกินไปนะฮะทางด้านย่านเสียงสูงนะครับก็ใช้ตัว Balance Armature นะครับเข้ามาช่วยนะครับทำให้ในเรื่องของย่านเสียงสูงเนี่ยมีความสะอาดนะครับมีความเปิดเผยตัวตนมากขึ้นนะครับให้เสียงสูงที่ฟังง่ายแล้วก็มีเสียงของเครื่องสายเนี่ยที่ถือว่าคมชัดจะแจ้งแล้วก็มีขอบของเสียงเนี่ยที่ค่อนข้างคมนิดๆนะครับเวลาที่เราเอาไปฟังเพลงเร็วแล้วเนี่ยจะได้มีความสนุกแล้วก็ตอบสนองได้รวดเร็วทันทีนั่นเองครับ โดยทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็น 2 รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Campfire Audio ในปีนี้เลยก็ว่าได้ครับตอนนี้เนี่ยมี ตัว demo นะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทดลองฟังนะครับทั้งหมด 3 สาขาด้วยกันนะครับก็จะมีที่สาขาอมรินทร์พลาซ่านะครับสยามพารากอนแล้วก็สาขาพาราไดซ์พาร์คนั่นเองครับโดยตัวสินค้าขายนะครับก็มีพร้อมจำหน่ายแล้วเช่นกันนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางหน้าร้านหรือว่าทางออนไลน์ก็ได้เช่นกันครับผมสำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับรีวิวของตัวหูฟังรุ่นใหม่ทั้ง 2 รุ่นนะครับจาก Campfire Audio นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ